สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน สวัสดีรอบแลงนะคะ มื้อนี้นะคะ อายมาพร้อมกับคำถามนะคะ อายมีคำถามอยากมาปรึกษาทุกคนนะคะ ขอความเห็นนะคะ ขอความเห็นจากพี่น้องนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเนาะ อายอยากถามพี่น้องว่า มีเพื่อนสนิทของอายคนหนึ่งนะคะ ที่คบกันมานานแล้วแหละ เกือบจะ 20 ปีแล้วนะคะ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ แล้วบัดทีนี้น่ะ พวกอายนี่ตอนที่อายยังบ่มีพ่อใหญ่ยามนี้ก็คือ กินเที่ยวอยู่นำกันนะคะ แล้วก็เคยแบบว่าเว้านำกัน ถ้ามื้อหนึ่งเฮามีเงิน เฮาไปเปิดร้านอาหารนำกันเนาะ เปิดร้านเหล้า ร้านบาร์ ร้านอิหยังนำกันเนาะ แบบนี้นะพี่น้องจ๋า แล้วพอทีนี้น่ะ เมื่อวันก่อนเพิ่นก็เลยทักมาหาอายว่า เพิ่นเอิ้นอายว่าอ้ายขวัญเนาะ อ้ายขวัญ ยังคิดอยากทำบาร์อยู่ไหม ยังคิดอยากเปิดร้านเหล้าอยู่ไหม อย่างประมาณนี้นะ พี่คิดว่าพี่จะไปเปิดร้านเหล้าอยู่ที่ ไม่ใช่ร้านเหล้า พี่คิดว่าพี่จะไปเปิดบาร์อยู่พัทยา เอ็งอยากทำกับพี่ไหม ถ้าอยากทำก็คืออาจสิลงทุนกัน นี่คือพวกอายยังไม่คุยรายละเอียดกันนะคะทุกคน คือยังไม่ได้คุยรายละเอียด แค่แกทักมาบอกว่าสนใจไหม แกจำได้ไหมว่าเราเคยคุยกันว่าถ้ามีโอกาสเราจะมาเปิดผับบาร์ด้วยกัน อย่างเงี้ยประมาณนี้นะทุกคนจ๋า แล้วทีนี้นะ อายก็ยังบ่ได้ say yes อายยังมาถามพี่น้องว่าธุรกิจอยู่พุ้นน่ะ ทางพัทยาเป็นแนวไหน มันโอเคบ่ในการที่แบบว่าอยากไปเปิดผับ ไปเปิดร้านเบียร์อย่างแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าอายนะไปต่างประเทศอย่างนี้เพิ่นก็จะดูแลให้นะคะทุกคน ก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเลย รู้จักกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าอายก็ยังบ่ได้กล้าตัดสินใจ เว้าง่ายๆซะ อายก็บ่อยากแบบไปสู้ชีวิตแบบนั้นแล้วแบบนี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าถ้าสมมติว่ามันไปได้ดี มันก็โอเค อายก็เข้าใจอยู่ ถ้ามันไปได้ดีมันก็โอเค แต่ถ้าสมมติว่ามันไปบ่ได้ดี เงินล้านเพื่อสิได้คืน มันก็นานนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจที่แบบว่าบูมอะ อีกอย่างหนึ่งเราเป็นน้องใหม่เนาะ เราเป็นน้องใหม่ในการที่อยากทำบาร์อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ที่จะง่าย จะถามว่าเพื่อนของอายน่ะ ลาวมีประสบการณ์บ่ ลาวมีประสบการณ์ เพราะลาวเคยเป็นดีเจ ลาวเคยเป็นบาร์เทนเดอร์ ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ แล้วก็บ่แม่นผู้ชายนะพี่น้องจ๋า นั่นแหละค่ะ เป็นเพื่อนที่แบบว่ามีอิหยังก็ปรึกษากันนะคะ คนที่เคยมาหาอายอยู่กุสุมาลย์นี่แหละทุกคน นั่นแหละ อายเลยคิดว่า หรือว่าเฮาสิเอาเงินที่มีนี่ไปลงทุนบ่ หรือว่าสิเก็บไว้แบบนี้ แล้วก็หาเงินแบบนี้มันโอเค เพราะว่าซุมื้อนี้ทุกคนจ๋า ทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าอายใช้ตังค์แบบประหยัดประหยัดนะ ถ้าสมมติว่าอายใช้เงินแค่เดือนละ 2-3 หมื่นอย่างนี้ อายอยู่ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอายจะใช้เงินเหมือนแต่ก่อน อายอยู่บ่ได้ เพราะว่าคืออายบอกเลยเงินอายก็มีเข้าแค่สองทางเนาะ ก็คือ YouTube แล้วก็เงินห้องเช่านี่ก็จะเป็นเงินเก็บของอาย แต่ว่าขายของออนไลน์นี่ก็คือมันเป็นเงินหมุนเนาะ แต่มันไม่ใช่เงินใหญ่นะคะ นั่นแหละ อายก็เลยคิด หรือว่าจะเอาเงินที่มีเนี่ย เอาไปทุ่ม เปิดบาร์แต่ว่าด้วยความที่เราก็ประสบการณ์ในการเป็นธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอายก็เลยมาถามพี่น้องว่าพี่น้องเห็นด้วยบ่หรือว่าอยู่แบบนี้แหละน้องอายเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งนะคะถ้าสมมุตินะคะทุกคนถ้าสมมุติถ้า อันนี้ก็คืออายก็บ่ได้ถามพ่อใหญ่หรือว่าอิหยังนะคะเพราะว่าก็คือพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าชีวิตก็เป็นของเธอเธออยากเฮ็ดหยังเธอก็เฮ็ดไปโลดแต่ถ้าสมมุติว่าอายขอเพิ่นอีหลีน่ะ เพิ่นก็คงสิบ่โอเค นะคะเพิ่นก็บ่โอเคดอกเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มักอิหยังประมาณนี้นะแต่ว่าด้วยถ้าสมมุติว่าอายได้ตัดสินใจแบบนี้เพิ่นก็บ่คงสิบ่เว้าอิหยังนั่นแหละค่ะ ก็เลยสองจิตสองใจว่า เฮ็ดดีบ่หรือว่าเก็บเงินตัวนั้นเอาไว้แบบนี้แหละก็ ถ้าสมมุติว่าอายไปเฮ็ดงานทำงานอย่างนั้นจริงๆอายก็จะไม่มีเวลาที่จะมาทำ YouTube นะคะทุกคนอายก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำ YouTube เพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะอายคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมันก็ยากในการที่แบบว่าตื่นมาแล้วไปเฮ็ด YouTube นะคะเออนั่นแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปเป็นเจ้าของร้านจริงๆ การที่เราต้องมีความรับผิดชอบกับหลายๆชีวิตนะคะเพราะว่าเราก็ต้องมีพนักงานใช่อยู่ว่าวันหนึ่งเขาเจ้าสิบอกว่าเออเดี๋ยว พี่ดูเองเวลาไอ้ขวัญไปต่างประเทศอิหยังแบบนี้แต่ว่า ถ้าสมมุติอะเนาะความเป็นจริงเราก็จะเกรงใจกันเองแหละถึงเขาจะอาสาดูให้แต่ เราก็ บ่โอเคแบบนี้อะนะเออนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะว่าเงินนะไม่ว่าจะเป็นเงินล้านเงินแสนเงินอิหยังมีถ้าการทำ ธุรกิจ ไม่ว่าอะไรนะคะ มันค่อนข้างที่จะได้คืนยากเหมือนห้องเช่าไอ้เนี่ย3-4 ล้านเนี่ยพี่น้องก็คิดเอาว่า จักปีจั่งได้คืน10กว่าปีพู้นนะเพื่อจะได้เงินทุนคืนแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันเป็น เขาเอิ้นหยังนะธุรกิจที่เรา สามารถฝากชีวิตได้ไว้ได้ในอนาคตเออเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีธุรกิจตัวนี้เราสามารถเก็บกินเดือนเท่านี้เท่านี้แบบนี้นะก็คือ ทำไว้เพื่ออนาคตมันก็บ่ได้เสียหายหยังเพราะว่าถ้ามื้อหนึ่งเราอยากขายเราก็ขายอิหยังประมาณนี้นะแต่ว่าการที่เราสิได้ต้นทุน การที่เราอยากได้ต้นทุนคืนง่ายเนี่ย น้อยมากธุรกิจน้อยมากนะคะที่จะได้เพราะว่าไอไปอ่านธุรกิจของพ่อรวยสอนลูกหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่า เราทำธุรกิจ สมมติว่าเราลงทุน1 ล้านนะคะ ถ้าเดือนนั้นเราคือได้คืนแค่ 10% ของเงินล้านอ่ะก็ถือว่าสำเร็จนะคะก็คือถือว่าสำเร็จก็คืออายเนี่ย อาย เฮ็ดลงทุนตัวนี้นะอาย ก็ไม่ถึง 10% นะคะไม่ได้ถึง 10% นะคะในแต่ละเดือนแต่ว่าถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคมันก็เป็นเงินเก็บของอายนะคะ สิ่งที่แบบว่าไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ลงทุนแล้วได้เงินก็คือมีอย่างเดียวเลยพี่น้อง YouTube นะถ้าถามว่าในแต่ละวันเนี่ยใช้เงิน ใช้เงินลงทุนไหมมันก็แล้วแต่ว่าช่องนั้นคอนเทนต์อะไรบางคนเขากินของดีๆกินพวกกินโชว์อย่างนี้เขาก็ ใช้เงินในตัวนั้น บางคนก็คือไปท่องเที่ยวก็ใช้เงินในตัวนั้น บางคนก็ ช้อปปิ้งก็ใช้เงินในตัวนั้น บางคนก็ แล้วแต่ว่าคอนเทนต์แบบใด คือคอนเทนต์ของอายนี่เป็นคอนเทนต์ชีวิตประจำวัน ถามว่าใช้เงินไหม มันก็ใช้ แต่มันเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวแบบไปเช่าโรงแรมไปนั่นไปนี่ เรื่องกินเราก็บ่ได้กินแบบว่าของหรูหราอย่างประมาณนี้นะพี่น้องก็กินอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้กินของหรูหราอย่างประมาณนั้น ก็เหมือนแบบว่าการกินของเราก็แค่แบบว่า เอาเงินที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอะมาซื้อกินก็จะประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าถามว่า รายรับกับรายจ่ายน่ะ มัน ได้เยอะไหม ถ้าเราคิดว่าเงินที่เราซื้อกินน่ะ เป็นเงินเราซื้อกินประจำวันอยู่แล้วเราก็บ่ต้องคิดหยังนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน YouTube เนี่ยไอ้บอกเลย ถึงเราจะไม่มีเจ้านายนะคะ เราเป็นเจ้านายตัวเอง แต่ว่ามันเป็นการที่เราบังคับตัวเองนะคะ บังคับไปในตัว ถ้าสมมุติเราบ่เฮ็ดเราก็บ่ได้เงิน แต่ว่าเวลาที่เราเป็น ลูกจ้างเขาเจ้าเราไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรฮอดเวลาไปเฮ็ดงานเราก็ไปเฮ็ดฮอดเวลาเลิกเราก็เลิก แต่ว่าการทำ YouTube นี่เหมือนง่ายนะคะ แต่ว่าในหัวสมองเราต้องคิดแล้วว่า มื้อนี้เราสิเฮ็ดหยังนะคะ พรุ่งนี้เราจะทำอะไร คนดู พรุ่งนี้เราจะไปทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำคอนเทนต์อะไร พูดคุยกินหรือว่าอะไรนะคะ ทุกคนเราต้องเบิ่งว่า เขาให้ความสนใจในช่องเราแบบใดนะคะ บางคนก็คือชอบการไปเก็บเห็ด ช่องเรามัน popular ในเรื่องไปเก็บเห็ด เราก็ต้องแบบว่าหาคอนเทนต์เหมือนบางช่องนี่เขาไปทุกจังหวัดเลยนะคะ ที่เห็ดออกเนาะ เพราะว่าเขามี คนสนใจในการที่ทำคลิปเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่าบางคนนี่ก็คือกิน นะคะ กินก็คือคนก็เบิ่ง คนก็ดูไป บางคนก็คือแค่พูดแค่จา คนก็ดูไป แต่ละคนมันมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน บางคนที่กินหยังก็คือแบบว่าถึงกินแบบว่าจ้ำปลาแดกป๊าดคือเป็นตาแซ่บคักแน่แท้บางคนนะคะ ทุกคน กินแม้แต่ปลาแซลมอนมีอยู่ช่องหนึ่งนะคะ ทุกคน กินกุ้ง lobster อะป๊าดโตละประมาณ กุ้ง lobster 7สีอะโตละ 7-8 พันไอ้รู้สึกว่าเรากินแค่กินอะไอ้บ่ได้น้ำลายไหลนำอันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้มีพรสวรรค์ในการกิน แต่บางคนกินแค่กุ้งเต้น นี่ยกตัวอย่างบ่าวเท้านะ กินหยังก็เป็นตากินนำ น้ำลายไหลนำอีหลีแล้วกินหยังนี่อายแนะนำอยากกินนำลาว เพราะว่าเรามีพรสวรรค์ตัวนั้น บางคนนี่ก็มีพรสวรรค์ในเรื่องแบบว่า เฮ็ดคอนเทนต์ หัวเราะเฮ็ดคอนเทนต์นั่นนี่คนก็เบิ่งนะคะ คลิปก็เป็นแสนๆนะคะ เหมือนแบบว่าน้องซอสะใภ้เกาหลีนะเห็นบ่เราก็ เว้าง่ายเราก็สำเร็จในการที่แบบว่าเป็นยูทูบเบอร์ เกือบสิเป็น top 10 ในประเทศไทยไอคิดว่านะคะทั้งๆที่เราเนี่ย เกิดมาพร้อมๆกับ พวกอายก็คือเกิดมาพร้อมๆกับช่องของอายเพราะว่าตอนที่ ตอนนั้นอายอยู่เกาหลีเนาะน้องโซเรายังทักมาหาอายเลยว่าพี่ได้ ได้พินหรือยังคะ เราก็สิทักทายถามอ้ายตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นเพราะว่าอ้ายอยู่เกาหลีเนาะ เราก็อยู่เกาหลี แล้วก็เฮ็ดพร้อมกัน แต่ว่าเราอะพลุแตกมาก เพราะว่าด้วย ว่าง่ายๆ ไลฟ์สไตล์ของเราอะ มันพาทำคอนเทนต์ได้เนาะ ครอบครัวให้ความร่วมมือ มีร้านอาหาร สามารถที่จะทำคลิปได้ทุกวัน เพราะว่าโดยปกติคนที่ดังๆ คนติดตาม 5-6 ล้าน 10 ล้านคนอย่างนี้ พี่น้องสิเห็นว่าเขาจะไม่ค่อยทำคลิปทุกๆวัน เพราะว่าแต่ละคลิปของเขามันลงทุนเยอะนะคะ เหมือน My Mate Nate อิหยังเก๋ไก๋หรือหยังแบบนี้นะ เขาก็สิลงไปอาทิตย์ละเทื่อ บางช่องก็เดือนละเทื่อ เพราะว่าใช้เงินเยอะนะคะ ใช้ทุกอย่างเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คลิปของเขาเจ้านะ คลิปหนึ่งอะก็ได้เป็นล้านแล้ว ก็คือไม่จำเป็นต้องลงทุกวัน แต่เราคลิปหนึ่งก็แค่ 4,000 5,000 6,000 เราก็จำเป็นต้องลงทุกวัน หรือบางช่องนะคะ เขาก็สามารถลงได้ถึง 10-20 วิดีโอเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นพรสวรรค์ของเขา คืออ้ายนี่หลายสุดเนี่ย สามวิดีโอนี่ แต่ก็สามวิดีโอเนี่ย โอ้ เป็นปีก็ประมาณสามเทื่อ แต่ว่าสองวิดีโอเดี๋ยวนี้เริ่มสิกลับมาแล้วนะคะ แต่ก็พยายามไม่อยากขาด แต่ก่อนนี่คือขาดดุขนาดในการทำวิดีโอนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อ้ายเลยบอกว่าการลงทุนน้อย แต่ว่าได้ตลอดน่ะ ก็คือยูทูบ แค่เฮาขยันนะคะ แค่เราขยันเราไปได้ แต่ว่าทำไมหลายคนถึงท้อในการทำยูทูบ เพราะเฮาผ่านกฎปุ๊บ เพราะว่าถ้าไม่ฮอด 100 ดอลอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่จ่ายเราใช่ไหมทุกคน แล้วบัดนี้มันเมื่อย บางคนนี่ 2-3 เดือนเพื่อสิได้ 100 ดอล แต่ว่าการเงินน่ะ เงินน่ะ เสียเงินน่ะมันไม่เท่าไหร่ แต่มันเสียเวลา เสียเวลาในที่นี้คือเจ้าก็ต้องไปตัดต่อ ไปเฮ็ดปก ไปตอบเม้นต์ หลายอย่างทุกคนจ๋า ทุกคนก็เลย บางคนก็เลยคิดว่า เออ มันเสียเวลานะ เออ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็เลยท้อ ก็เลยปิดช่องไปนะคะ ก็เลยทิ้งช่องไป แต่ว่าคืออ้ายนี่ก็ อ้ายก็ไม่เคยคิดจะทิ้งช่องไปนะ เพราะว่าอ้ายคิดว่า เออ อ้ายอยากให้มันเจริญเติบโตเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้มันขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะ ถึงมันขึ้นเล็กน้อย แต่อ้ายก็ไม่เคยท้อนะคะ นอกจากที่ปัญหาที่ผ่านมาแหละ แต่อ้ายก็บ่ได้ถิ่มนานนะคะ อ้ายก็กลับมา กลับมาแล้วก็พยายามแบบว่าสร้างสิ่งที่เป็นตัวเจ้าของนะคะ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าน้องอายจริงๆ น้องอายไม่ใช่คนอย่างนี้ พี่ติดตามตั้งแต่อยู่เกาหลีแล้ว อหย่างประมาณนี้นะ นั่นแหละค่ะทุกคน วันนี้อายก็เลยมาถามพี่น้องว่าเศรษฐกิจที่พัทยาเป็นยังไงบ้าง เออ เศรษฐกิจที่พัทยาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันไปได้ดีก็เป็นไอเดีย ถ้าอยากไปเปิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่า 100% จะไปเปิด แค่มาถามพี่น้อง แต่พี่น้องบอกว่าเซาเถาะน้องอาย อยู่ชีวิตอย่างนั้นแหละ น้องอายไม่เหมาะกับการที่มาอยู่ชีวิตอย่างนี้ ก็อ้ายก็ฟังทุกคน แค่อ้ายเปิดเอาความคิดเห็นของอ้ายเนี่ย ที่มีหมู่มาชวนเนี่ย มันเป็นแนวใด แค่ประมาณนั้นเด้อพี่น้อง ก็ ขอความคิดเห็น ขอความคิดเห็นนะคะ เพราะว่าบางครั้งอะ หัวเดียวกระเทียมลีบ กระเทียมลีบ หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะทุกคน เฮาก็ต้องปรึกษาหลายคนบัดนี้นะคะ แล้วก็ค่อยไปถามพ่อใหญ่ อิหยังประมาณนี้นะทุกคนจ๋า เพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยสิ เพิ่นให้อ้ายตัดสินใจ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเลย หยังประมาณนี้เนาะ ทุกคนจ๋า อ้ายก็มาทักทาย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงนะคะ ด้วยความที่อ้ายนะเป็นคนหนึ่งที่แพ้ยุงมากนะคะทุกคน เวลาที่อ้ายถืกกัดเมื่อกี้นี่ก็คือคันนำบ้านเมือง อาจสิคันนิดเดียว อ้ายคันหลายแฮง แล้วก็สิปูด มื้อนั้นก็คือกัดตามหน้านี่ก็ปูดเต็มเลยทุกคน นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ยุงมันก็เริ่มมาแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อ กำลังใจที่มีให้อ้ายเสมอมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย